13 ตำบลนะครับอีกหนึ่งเทศบาลนะครับ
พี่น้องแต่ละครอบครัวที่เดินทางมาถึงนะคะ ไปจะพักนะคะไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำได้นะคะแล้วฟังเสียงจากเราสองคนนะคะเมื่อท่านประธานพิธีเดินทางมาถึงนะคะ
แต่ท่านต้องเข้าจุดพิกัดที่ตั้งของท่านซะก่อนนะครับถึงค่อย แยกย้ายนะครับอีกสักครู่เวทีกลางจะประชาสัมพันธ์เรียกท่าน ให้สู่จุดพิกัดของท่านนะครับเพื่อต้อนรับท่านประธานในพิธี
ต้องเข้าสู่พิกัดเดิมด้วยนะคะ อย่า
ใช่
รอดื่มน้ำ
คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านชวนสิรินันทรนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานของดีประทายปี 2555 กับพวกเราครับ
ตามมาติดๆค่ะด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพวงค่ะ
โดยท่านนายกประสิทธิ์เดชบุรีรัมย์นะครับนำขบวนมาเองเลยทีเดียว อบต.หนองพวงบอกว่ารักประเทศไทยครับรักประเทศไทย
รักในหลวงและรัก